เกี่ยวกับเรื่อง panic ที่เราคุยเมื่อกี้เลยแหละ ก็คือกินเหล้าแล้วจะหลับในกรณี
นี่แหละ
flight ที่เป็น long haul ไปไกลๆอ่า
นี่แหละคือความคิดที่ผิด อ่ะ มีอีกเคสหนึ่ง
ครับ
ยานอนหลับ
อือฮึ
หาได้ง่ายในพวกหมู่ฝรั่งเพราะอะไร
ครับ
เขาเป็น panic กันเยอะ เขาเป็นโรค
ครับ
เอ่อเขาเรียกซึมเศร้า
อ่าฮะ
อ่า เขาเป็นโรคเครียด เขาก็จะมียาคลายเครียด
ครับ
ซึ่งมันก็คือยานอนหลับอ่อนๆเนี่ยแหละ พวกเนี้ย กลัวการขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องปั๊บเงี้ยละ
อืม
แต่ก่อนไม่รู้ไง เป็นแอร์เด็กไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็เริ่มเออเอองงงกินข้าว ขอไวน์ I หน่อย
อืม
yes sir
อืม
ขอ I อีก you you จะโอเคเหรอ you กินไวน์สามแก้วแล้วนะ ฉันจะได้หลับแล้วหลับไปเลย เขามีความคิดผิด
อืม
ว่ากินยานอนหลับแล้วก็กินไวน์เหมือนตอนอยู่ข้างล่างนะ
อืม
และเดี๋ยวเขาก็จะได้หลับไปจนลงปลายทางเลย
เหมือนที่คนไทยเรากินเบียร์เพื่อเชื่อว่าอ่ากินเบียร์ก่อนนอน
เดี๋ยวจะได้หลับสบาย
หลับ อ่าครับ
แต่บนเครื่องบินมันไม่ใช่ที่พี่บอกออกซิเจนมันน้อย
ใช่ ครับ
ยังไม่ทันเลยเลย
ครับ